เปิดผลตรวจภูมิ แอร์ภัณฑิลา เงิบห่างหนุ่มกรรชัยขนาดนี้ ดาราคนดังหลายคนที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับแอร์ภัณฑิลา กับหนุ่มกรรชัย ที่ล่าสุดสาวแอร์ออกมาโพสต์ภาพผลตรวจภูมิหลังฉีดวัคซีน โดยเผยว่า ตั้งแต่ได้ยินมา หนูภูมิขึ้นน่ารักสุด และพี่หนุ่มกรรชัยขึ้น สองสองจุดหก ส่วนหนูขึ้น แปดจุดเก้าแปด เอาไงดี เอาเป็นว่าปลายเดือนนี้ฉีดเข็มสองแล้วจะมาอัปเดตนะคะ ตรวจขำๆตามประสาคนอยากรู้อยากเห็น ไม่เป็นไรจะได้ระวังตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ